สวัสดีค่ะแฟนเพจวุฒิสภาและเพจ Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาไทย รายการเด็กไทยหัวใจประชาธิปไตยวันนี้ค่ะเราจะพากันไปพูดคุยกับทางด้านของคุณกรกฎแปงใจนะคะซึ่งเป็นเลขาธิการของกลุ่มผ้าทอเมืองน่านหรือว่ากลุ่มซาวหลวงนะคะอยู่ที่จังหวัดน่านแล้วก็ตัวคุณกรกฎเองเนี่ยนะคะในอดีตที่ผ่านมาก็ยังเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติปี 2561 เป็นศิลปินโอท็อปด้วยแล้วก็ยังเป็น ผู้ที่แกะลายผ้าทอผ้าพื้นเมืองสืบทอดภูมิปัญญาด้วย ในส่วนของรายละเอียดเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณกรกฎเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้แนะนำก่อนนะคะว่าที่ ซาวหลวงอะค่ะ เดิมเองเนี่ยในพื้นที่เขามีการทอผ้าเป็นอาชีพหรือว่า ทำอะไรกันบ้าง
อืม
สภาพท้องถิ่นท้องที่นี่เป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับผมเดิมทีก็กลุ่มบ้านซาวหลวงก็คือทอผ้ากันใช้ในวิถีชีวิตนะครับ
อืมค่ะ
ตามครัวเรือนแต่แบบชุมชนอื่นอยู่แล้วครับ
อาค่ะ
ก็คือเราก็ทอผ้ากันเนาะผู้หญิงก็ทอผ้าผู้ชายก็ทำไร่ทำนาอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ
แต่ก็เป็นอาชีพเสริมเนาะว่างจากเว้นจากทำไร่ทำนาทำสวนนะครับก็ขึ้นมาทอผ้ากันนะครับผม
อา ค่ะ แล้วที่นี่เนี่ยก็มีลายทอด้วยที่เป็นลายดั้งเดิมนะคะที่เป็นลายผ้าเบาะสวก แต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย
อืม
ให้คุณกรกฎเล่าถึงตัวเองก่อนนะคะว่าเติบโตมาในหมู่บ้านของที่ซาวหลวง หรือแล้วทำไมถึงสนใจมาทำเรื่องของการทอผ้าตรงเนี้ยค่ะ
ครับผมก่อนอื่นก็คือ ด้วยความที่ผูกพันเนาะแล้วก็อยู่กับ
อืม
ช่างทอในชุมชนมาตั้งแต่เด็กครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็คือวิถีชีวิตก็คือ
อืม
คือผมเนี่ยก็คือถ้าพ่อแม่ไปทำงานที่
อา
ไปรับจ้างตัดอ้อยเนาะช่วงปิดเทอมช่วงเสาร์อาทิตย์ก็ขึ้นไป
ค่ะ อืม
ลงทอกับป้าครับก็ต้องอยู่กับป้าสองคน
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้พอมันเกิดความผูกพันเกิดความซึมซับนะครับ
อืม
ตั้งแต่เด็กเราเห็นป้าเห็นช่างทอเห็นแม่แม่เขาทออยู่ในโรงทอมา
อืม อา ค่ะ
ตั้งแต่เด็กนะครับ ก็คืออยากลองทำก่อนอื่นก็คืออยากลองทำก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
พอเราเข้าไปทอเครื่องจริงเนื่องจากมันเป็นเครื่องใหญ่เนาะกี่ใหญ่อย่างเงี้ย
อืมค่ะ
ชาวบ้านเขาก็จะด่า ว่าอย่ามาทำอย่ามาทำอย่างเงี้ยเนาะ
<chuckles> อืมค่ะ
เขาก็จะมีความหวงอยู่
อืม
ทีนี้ต่อมาก็ ป้าก็เลยทำกี่เล็กๆให้ครับ
อ๋อ
ทำกี่เล็กๆให้แล้วก็เลย
ตอนนั้นกี่ขวบอะคะที่แบบไปลองทำเนี่ยค่ะ
ตอนนั้น อ่า6 ขวบนี่คือทอผ้าได้แล้วครับ <chuckles>
6 ขวบ โอ้ โฮค่ะ
ทอผ้าได้แล้วตอน6 ขวบนี้ทอผ้าได้แล้ว
อืม ค่ะ
ก็คือ
แล้ว ที่คุณป้าบอกทำกี่ให้ตอน6ขวบเหรอคะที่
ครับ ครับผม
อ๋อ
ใช่
ค่ะ อืมคุณป้าใจดีมากเลยนะคะส่งเสริม ทำกี่ให้โดยเฉพาะเลยค่ะหลังจากนั้นล่ะคะเราก็ผูกพันมาตลอดเหรอคะ
ใช่ใช่ครับก็ทอมาตั้งแต่
ต่อ อืม
กี่เล็กๆเนาะทอฟืมเล็กก่อนทอผ้าเช็ดหน้าพออะไรเป็นของที่ระลึกก่อนนะครับ
อืม อืมค่ะ
ทีนี้มันก็เกิดรายได้จริง
อ๋อ
ทำให้เราได้รายได้ก็คือมีแรงผลักดันมีแรงบันดาลใจ
ค่ะ อืม
อยากจะทำกี่ใหญ่ขึ้นมาก็จะเป็นผ้าขาวม้าผ้าปูโต๊ะผ้าคลุมไหล่อย่างเงี้ยเรื่อยๆครับ
อืม อ๋อ อ๋อ
เออ
จากผ้าเช็ดหน้าผ้าผืนเล็กๆออกมาผ้าคลุมไหล่ผ้าปูโต๊ะแล้ว
เยอะ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ก็คือเริ่มทีนี้ก็เริ่มเรียนรู้กระบวนการเทคนิคการทอผ้าทอของเมืองน่าน
อืม อา
เริ่มจากที่จากชาวบ้านสอนก่อน
อา
อย่างเช่นเทคนิคเกาะล้วงลายน้ำไหลอย่างเงี้ยครับเราก็ไปฝึกที่ชาวบ้านทำแล้วก็มีเทคนิคหลายๆเทคนิค
ค่ะ อืม
ที่ในหมู่บ้านทำไม่เป็นนะครับ
อืม
แล้วก็ไปเรียนรู้นอกหมู่บ้านก็มีนอกชุมชนอย่างเงี้ยครับ
อืม ใช้เวลานี่จาก6ขวบไปจนถึงแบบเรียนรู้ลายเนี่ยค่ะ
ก็
นานไหมคะกี่ปีกว่าจะได้เรียนรู้ตรงนี้ค่ะ
ก็ ก็ เริ่มเรียนรู้มาทีละเล็กทีละน้อยนะครับ
อืม
ก็เริ่ม คล่องเริ่มสามารถเก็บลายเก็บอะไรก็ได้มาเรื่อยๆก็เลย
อืม ค่ะ
สามารถทอตอนนั้นก็ขึ้นป .4 ละป .4 ป
อืม
.5
ค่ะ
เริ่มทอที่จะเป็นลวดลายอะไรได้แล้วครับ
อ๋อ
ก็คือมีงานสั่งเขาทอมาแล้ว
อืม
สั่งมาแล้วผมก็ทอให้เขานี้มันได้เงิน
ป. 4 ป. 5 นี่นะคะโอ้โฮค่ะ
ใช่ครับ มันสามารถทำรายได้ได้สามารถทำรายได้สามารถส่งตัวเองตอนนั้นได้เงินแค่1,000เดียวเอง
อืม อืม
ดีใจมากถือว่าเยอะที่สุดละที่ได้มาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เออค่ะ
อ่า ทีนี้ก็เริ่ม
เด็กป. 4 ป. 5 นี่
อ่าใช่ครับ
ได้ 1,000 เดียวนี่ก็เยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ
อืม
ตอนนั้นก็เริ่มทอมาเป็นผ้าซิ่นผ้าอะไรต่างๆครับจนถึงปัจจุบัน
อืม ค่ะแล้วตอนที่เราเริ่มทอผ้านี้เราก็เรียนไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับว่างจากเสาร์อาทิตย์หลังเลิกเรียนอะไรเนี่ยก็ขึ้นไปทออย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะแล้วในการที่เราเลือกเรียนน่ะค่ะเรียนมาด้านสาขาดีไซน์หรือว่าเรียนเกี่ยวกับเรื่องงานที่เราทำไหมคะหรือว่าไปคนละด้านกันเลย
อ่า
เลือกเรียน
ก็เรื่องเรียนทีแรกเนาะ
อืม
ตอนต่อมหาลัยเนี่ย
ค่ะ
ผมสอบติดเป็นโควต้าเนาะโควต้าคือ
อา
พิเศษก็คือกิจกรรมดีเด่นก็คือ
อืม
ผมลงที่แฟชั่นสิ่งทอ
อ๋อ
ทีนี้ ทีนี้ด้วยความที่ว่าไม่อยากจากในชุมชนไม่อยากจากชุมชนออกไปที่จะไปเรียนต่อต่างจังหวัดครับ
อืม ค่ะ อืม
ก็เลยเลือกเรียน ในจังหวัดครับก็คือ
ค่ะ
เป็นตรงข้ามกับที่เราทำเลย
อาเหรอคะค่ะ ค่ะ
ครับก็คือเรียนเรียกเรียนที่จะเรียนบัญชีครับ เรียนบัญชีแล้วก็
อ๋อ
คือพูดตรงๆก็คืออยากทอผ้าอยู่ใน
อืมค่ะ
ชุมชน อยากยังอยากทอผ้าอยู่อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อค่ะแต่ว่าวิชาความรู้เรื่องของบัญชีนี่มันก็จะเกี่ยว
อ่า
เนื่องกับมันการทำกลุ่มนะคะ
ใช่ครับก็คือ
แล้วมันเริ่มค่ะเข้ามาเริ่มเป็นกลุ่มทอผ้านี่มันเขามีมาดั้งเดิมอยู่แล้วหรือว่ามาเริ่มในยุคของคุณกรกฎที่เข้าไป
อืม อ่า
ตั้งกลุ่ม
มีมาดั้งเดิมครับกลุ่ม
อืม
เริ่มก่อตั้งเมื่อปี2527ครับ
โอ้ตั้งแต่ปี 27เลยเนาะ
ครับ ครับตั้งแต่ปี27จากที่อดีตก็คือทอในครัวเรือนไม่มีโรงทอไม่มีการรวมกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือมารวมกลุ่มกันตั้งแต่ปี27เนาะ
อ๋อ
แล้วก็ปัจจุบันก็มีสมาชิกทั้งหมดอยู่45คนครับในหมู่บ้านในชุมชนครับ
อ๋อ ค่ะแล้วหลังจากที่คุณกรกฎได้เข้าไปรวมกลุ่มเนี่ยตอนเท่าไรอายุเท่าไรคะตอนนั้นแล้วก็มาเป็นเลขากลุ่มอะค่ะ
ก็รวมกลุ่ม
อืม
เข้ากลุ่มมาตั้งแต่เด็กๆเนาะ
อ้าวเหรออยู่ตั้งแต่กลุ่มเลยอ๋อค่ะ
ก็คือคุกคีอยู่ในกลุ่มเลย ตั้งแต่เด็กเลยก็คือเขามีกลุ่มอยู่แล้วผมก็ขึ้นไปอยู่กับป้าก็ตั้งแต่เด็กๆเข้ามาตอนนี้ก็เข้ามาทำเรื่องเข้ามาบริหารจัดการเนาะเนื่องจากแม่ๆเขาก็อยากให้ช่วย
อืม อา อ๋อ ค่ะ อืม อาค่ะ
ในการเรื่องบริหารจัดการกลุ่มด้วยช่วยดูแลกลุ่มด้วย
อืม ค่ะ
ทีนี้ก็ประมาณ4-5 ปีที่แล้วก็ประมาณอายุ20ครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อช่วงอายุ 20นี่ก็ใกล้ใกล้จบแล้วนะ
ประมาณก็ ก็คือ ครับก็คือร่วม เลยมาร่วมแม่ๆเพื่อช่วยบริหารจัดการกลุ่มครับ
อืม ค่ะแล้วในการบริหารจัดการกลุ่มที่คุณกรกฎเข้าไปดูอะค่ะเราได้พัฒนาหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างคะให้มีความทันสมัยขึ้นให้เหมาะกับยุคสมัยขึ้นน่ะค่ะ
อืม ครับก่อนอื่นก็ขอนำเรียนว่าคือกลุ่มของเราเนี่ยในสมัยก่อนก็คือ ทอเฉพาะส่งให้พ่อค้าคนกลางพ่อค้าคนกลางก็มารับเนาะ
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้เราก็เลยร่วมกับอพท
อืม
เข้ามาส่งเสริมตั้งแต่ปี54
อาค่ะ
เข้ามาในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับ
อาค่ะ
ก็คือชุมชนจัดการชุมชน
อืม
ก็คือทำเรื่องการท่องเที่ยวโดยชุมชนเริ่มให้เปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ครับ
อา
ทีนี้ ตั้งแต่แรกที่เราเริ่มทำชุมชนคือภายในชุมชนกลัวทั้งหมดหมู่แม่ๆเขากลัวตั้งแต่กลัวนักท่องเที่ยวเข้ามากลัวการต้อนรับอย่างเงี้ยครับยังไม่เปิดเนาะแม่เขายังไม่เปิดผมก็เลยพยายามที่จะผลักดัน
อา อ๋อ ค่ะ อา ค่ะ
ที่จะ ช่วยให้เขาเปิดใจเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวเพราะว่าเขาไม่มีความรู้เลยว่าเวลานักท่องเที่ยวเข้ามาเขาต้องทำยังไงอย่างเงี้ยครับ
อา ค่ะ อืม แล้วคุณกรกฎทำยังไงคะให้แม่ๆเขายอมรับมีวิธีการยังไงเอ่ยคะ
อ่า ก็คือ วิธีการกระบวนการโน้มน้าวก็คือหนึ่งอพทเข้ามาส่งเสริมละเขาก็จะมีการจัดอบรมเวทีเสวนาครับ
อืม อ๋อ
เราจะต้องเตรียมตัวยังไง
อืม
ต้องพูดยังไงคือแม่เขาไม่เก่งในด้านการพูดเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่เวลานักท่องเที่ยวมาจะต้อนรับยังไงพูดยังไงแม้แต่อาหารการกินเขากลัวว่าจะทำไม่ถูกใจนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ เออค่ะ
แต่ที่จริงแล้วก็คือทุกอย่างเราทำได้หมดในชุมชนทำได้หมด
อืม ค่ะ
แต่ก็แค่เอาอะยกเอาของดีเด่นดังในชุมชนที่จะมานำเสนอให้นักท่องเที่ยวได้เกิดความสนใจครับ
อืม ค่ะก็คือเรามีของดีอยู่แล้วแต่ว่าในการนำเสนอแม่ๆอาจจะไม่ถนัดนะคะในการ
จน อ่า ใช่ใช่ครับ อ่า ใช่
เสนอนักท่องเที่ยวแล้วใช้เวลาอยู่นานไหมคะ
ระยะเวลา
อืม
ที่เริ่มทำท่องเที่ยวก็ประมาณ4-5 ปีเนาะ
อืม
4-5 ปีเรารวมกลุ่มกันทั้งตำบล แล้วก็เราก็เป็นหนึ่งในฐานการเรียนรู้ก็คือเรื่องด้านผ้าทอ
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็เริ่มคุกคีมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนปัจจุบันแม่เขาไม่กลัวละใครจะมาก็มา
อา ค่ะ <chuckles> ชินแล้วนะค่ะ
ขึ้นแล้วอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็คือ เปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้เลย
แล้ว อ๋อคือที่กลุ่มเนี่ยก็จะมีศูนย์การเรียนรู้เลยใช่ไหมคะ
ครับครับก็เป็น
แล้วเข้าไปเนี่ยไปดูอะไรบ้างคะในศูนย์เรียนรู้เนี่ยค่ะ
ก่อนอื่นก็เข้ามาเนี่ยก็เรียนรู้กระบวนการผลิตเส้นฝ้ายครับ
อ๋อ
ตั้งแต่ดอกฝ้าย
ค่ะ
มาจะเป็นเส้นฝ้ายอย่างไงนำมาปั่นนำมาอีด
อืม
นำมาปั่นให้เป็นเส้นจนถึงกระบวนการย้อมทีนี้กระบวนการย้อมนี่เราก็จะมีกิจกรรมที่ย้อมเย็นเนาะย้อมเย็นก็คือสีจากขมิ้นครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
ก็คือเป็นพืชที่หาได้ในชุมชนแล้วก็สี
ค่ะ
แล้วก็กระบวนการย้อมก็ไม่ยุ่งยากที่จะไม่ต้องนำไปต้มไม่ต้องนำไปกรองอะไรอยู่ละก็คือนำสีขมิ้นมาทำเป็นกิจกรรมมัดย้อมครับ
อา ค่ะ อืม
เวลานักท่องเที่ยวเข้ามาถ้าอยากทำกิจกรรมนี้ก็ต้องแจ้งล่วงหน้าครับแล้วก็จะมีเราก็จะเตรียมอุปกรณ์ให้นักท่องเที่ยวสามารถทำและก็นำกลับบ้านไปได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะของฝ้ายนี่ก็ของกลุ่มนี้ก็เป็นผ้าฝ้ายทอมือใช่ไหมคะ
ครับผมเป็นผ้าฝ้ายครับ
อืมค่ะแล้วมาถึงในส่วนของลวดลายของผ้าบ้างนะคะที่บอกว่าเป็น ที่รู้จักนะคะก็คือลวดลายบ่อสวกอะค่ะ
ครับผม
ลวดลายนี้คืออะไรแล้วก็ความเป็นมายังไงคะ
ลวดลายบ่อสวกก่อนอื่นขอนำเรียนว่าเนื่องจากลายผ้าเนาะ
ค่ะ
ลายผ้าของเมืองน่านเนี่ยมันมีความหลากหลายลาย
อืม
มีทั้งหมดอยู่7ลายของเมืองน่านเนาะ
ค่ะ อา
ทั้งหมดเนี่ยซึ่งที่อื่นเขาก็สามารถทอได้
ค่ะ
เนาะแล้วก็
อืม
มีอยู่ในกระจายอยู่ทั่วจังหวัดน่าน
ค่ะ
ก็เลยมีแรงบันดาลใจมาจากเครื่องปั้นดินเผาครับ
อืม
เครื่องปั้นดินเผาก็คือเป็นปากไหที่ขุดค้นพบในพื้นที่บ่อสวก ก็คือตำบลบ่อสวกของเราก็มีเครื่องมีเตาเผาโบราณแล้วก็มีเครื่องปั้นดินเผาตรงนี้อยู่แล้วก็มีลวดลายตรงนี้ที่ไม่เหมือนที่อื่นเนาะ
อ๋อ ค่ะ เตาเผาโบราณอา อืม
ก็เลยแกะจาก แรงบันดาลใจจากปากไหลงมาสู่ผืนผ้าครับ
อืมค่ะ
จนเป็นลายที่เป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มทอผ้าบ้านซาวหลวงครับ
ค่ะ
ที่อื่นเขามีเขาก็สามารถทอลายอื่นได้อย่างเงี้ยครับ
อาค่ะ
ลายประจำจังหวัดน่านลายน้ำไหลลายอะไรก็มี
อ๋อ
ก็เลยคิดเอาลายบ่อสวกเข้ามาแล้วก็สามารถทอได้ทุกโครงสร้างของสิ้นของเมืองน่านอย่างเงี้ยครับ
ค่ะคือลวดลายนี่ก็คือมาจากเป็นลวดลายที่อยู่ปากไหแล้วก็มาใส่ในลวดลายผ้าใช่ไหมคะ
ก็ทำให้ อ่า ใช่ครับใช่ครับผม
ค่ะ อืมค่ะแล้วอย่างงี้เนี่ยในศูนย์เนี่ยค่ะนักท่องเที่ยวอยากไปทอลงมือทำ สามารถไหมคะหรือว่า
ครับได้ครับ
มัดย้อมตรงนั้นอย่างเดียวอา
ก็มี มีกี่ที่สามารถลงมือทำได้ครับ
อืม
บางท่านเขาก็ติดต่อมาขอทอผ้าอยากเรียนทอผ้าจะมา3
ค่ะ
วัน5 วันอย่างเงี้ยก็สามารถมาทอได้ครับ
อืม ค่ะตอนนี้เนี่ยของกลุ่มเองเนี่ยมีผลิตภัณฑ์หลักเนี่ย มีเรื่องผ้าเนี่ยมันมีแยกเป็นผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะคะที่เป็น ของที่จำหน่ายค่ะ
อ่า หลักๆนี่ก็คือกลุ่มของเราก็จะเป็นผ้าทอเป็นผ้าถุงผ้าซิ่นเนาะครับเนาะ
อืม อืมค่ะ
หลักเพราะว่า ในกลุ่มเนี่ยชาวบ้านเนี่ยจะถนัดเรื่องการทอมากที่สุดเนาะ
อา
ไม่ถนัดเรื่องการออกแบบดีไซน์ครับ
อ๋อค่ะ
ก็คือถนัดเรื่องการทอมากที่สุดทุกรายชาวบ้านสามารถทอได้ครับ
ๆอืม ค่ะอา
สมาชิกสามารถทอได้
ค่ะ
แต่ไม่เก่งในเรื่องการออกแบบและแปรรูปครับผม
อืม ค่ะ แล้วทางคุณกรกฎเนี่ยมีในเรื่องของออกแบบ ก็เป็นคนที่แกะลายเองด้วยใช่ไหมคะตรงนี้
ครับผมก็แกะลาย
อืม
ลายบ่อสวกนะครับลายบ่อสวกแรกๆนี่จะมีแม่เขาแกะแม่
อืม ค่ะ
ครูภูมิปัญญาในชุมชนแกะมาก่อนครับ
อ๋อค่ะ
แกะมาก่อนทีนี้ก็จะมีลายที่ผมแกะมาอีกลายหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
จากที่ชุมชนแม่ในชุมชนแกะมาแล้วก็จะมีลายที่สองก็คือลายที่ผมแกะ ครับ
ค่ะ ที่คุณกรกฎแกะนี่มีชื่อเฉพาะไหมคะของ
ก็โดยเรียกรวมๆก็คือลายบ่อสวกนะครับ
อ๋อก็เรียกรวมๆไปนะคะ
ก็คือถ้าเป็นลายแยกไปอีกจะมีลายอินทนูกับลายนกฮูกครับ
อ๋อค่ะอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์เลยนะคะที่บ่อสวกตรงนี้เนี่ยในฐานะที่เราก็ได้สัมผัสแล้วก็ได้ทอผ้ามาตั้งแต่เด็กๆเยาวชนนะคะ
ครับผม ครับ
ในส่วนของการที่จะถ่ายทอดให้ไปภูมิปัญญาเนี่ยค่ะสืบต่อไปอะค่ะก็ทราบว่าก็มีการสอนให้เด็กเยาวชนในพื้นที่ด้วยเหรอคะ
ครับ ครับผม
อา
ปัจจุบันก็คือทุกวันพฤหัสครับ
อา
ผมและแม่ในชุมชนเนาะ ก็จะเข้าไปสอนในโรงเรียนชุมชนก็คือโรงเรียนซาวหลวงนะครับ
ค่ะ อืม
ทุกวันพฤหัสในช่วงบ่ายก็จะต้องเข้าไปสอนเด็กๆอย่างเงี้ยครับ
อาค่ะ
แล้วก็มีโรงเรียนที่นอกชุมชนที่เขาอยากหา ให้มีกิจกรรมในโรงเรียนอย่างเช่นโรงเรียนที่อำเภอบ่อเกลือผมก็เข้าไปสอนครับ
อา ค่ะ แล้วเด็กๆนี่เขาสนใจไหมคะแบบมีแบบอยากเรียนแบบจริงจังต่อเนื่องไหมคะ
ครับ ก็เด็กๆมันก็จะแบ่งเป็น
น้องๆอืม
สองพวกเนาะพวกหนึ่งก็คือ
ค่ะ
อยากทำอยากทำแล้วพอเวลาทอจริงๆก็ตามสมาธิของเด็กนะครับ
อา อา
ก็จะทอประมาณชั่วโมงหนึ่งอย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มล้าละ
อืม อาค่ะ
แล้วก็จะมีอีกพวกหนึ่งที่เขาสนใจมากที่สุดก็จะทอไปตั้งแต่
อืม <chuckles>
เลิกถึงเวลาเลิกก็ไม่อยากเลิกอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะก็มีนะ
ก็จะมี
อืม
ก็คืออย่างน้อยเราก็ให้เด็กว่ารู้กระบวนการทอผ้ามันเป็นยังไง
อืม ค่ะ
การปั่นฝ้ายมันเป็นยังไงนะครับ
อืม
อนาคตก็น่าจะมีอีก สักคนสองคนที่สนใจจริงๆมาทออย่างเงี้ยครับ
อืม อืมค่ะ ค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็ใช้เป็นอาชีพได้นะในเรื่องของความรู้ตรงนี้ค่ะกลับมาที่ทางกลุ่มบ้างอะค่ะในเรื่องของการทำการตลาดนะคะเรามีการวางแผนหรือว่า
ใช่ใช่ครับ ครับ
ทำการตลาดยังไงไหมคะของกลุ่มเอง
การตลาดของกลุ่มตอนนี้ก็จะมีทั้งที่จำหน่ายในหน้าร้านก็คือที่กลุ่มเลย
อา
เนาะ แล้วก็มีส่งตามร้านในเมืองที่เขามีการตลาดที่แข็งแรงก็คือ
ค่ะ อ๋อ
อาจจะมีการไลฟ์สดอาจจะมีลูกค้าที่เขามีอยู่แล้วในฐานลูกค้าเขาอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมาช่วยในเรื่องของ
ค่ะ อืม ค่ะ
ชาวบ้านเนาะ
อา
ก็คือนำสินค้าชาวบ้านในชุมชนเนี่ยเข้าไปช่วยในขาย
อ๋อ
ทางเพจเขานำไปไลฟ์สดอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทางผมเองก็มีเพจในชุมชนด้วยก็ขายทางเพจ
ค่ะ อา ค่ะ
Facebook ด้วยครับ
แล้วมีแบรนด์ไหมคะของชื่อชุมชนหรือว่าใช้ชื่ออะไรคะยี่ห้อ
แบรนด์ที่ใช้ปัจจุบันก็คือเป็นแบรนด์น่านเนยเจ้าครับ
น่านนะเจ้านะคะอ๋อเข้าไปดูได้มีเพจของตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับมีครับ
น่านนะเจ้าค่ะ ค่ะแล้วในการทำงานของกับชุมชนตรงเนี้ยค่ะคุณกรมองว่าอะไรที่มันเป็นอุปสรรคที่ยากที่สุดในการทำกลุ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
กลุ่มเนื่องจาก ผมเนี่ยมัน มีกลุ่มที่ แม่ๆเขารวมตัวกันอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ อุปสรรคที่เข้ามาที่เล็งเห็นก็คือ
อืม อืม
ถ้าการรวมกลุ่มเนี่ยคือชาวบ้านเขาสามารถมาทอ
ค่ะ
หนึ่งก็คือ อุปสรรคเรื่องเวลาทำไร่ทำนาเนาะคือเป็นวิถีชีวิตของเขาอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้มันจะเกิดขาดช่วงในช่วงที่เขาทำไร่ทำนาขาดช่วงคือ
อืม
ไม่ค่อยมีผ้า
อ๋อ
ที่จะส่งตามตลาด
ค่ะ
แล้วก็ ชาวบ้านเขา ก็คือไปทำไร่ทำนาเขาอะครับ
อาก็เรียกว่ามันไม่ได้ทำเพื่อเป็นอุตสาหกรรมแต่ว่าเป็นวิถีชีวิตนะ
เราก็ เป็นวิถีใช่ใช่ เป็นวิถีชีวิตอยู่แล้ว
อืมค่ะ
ทีนี้ มันจะมีอุปสรรคอีกอย่างก็คือเรื่องการบริหารจัดการเนาะ
อ๋อ
ที่เราจะควบคุมเรื่องเงินนี่เป็นเรื่องสำคัญในการรวมกลุ่ม
ค่ะ อา
เพราะว่าแต่ละกลุ่มจะอยู่ด้วยกันหรืออยู่ไม่ได้
ค่ะ อืม
ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อก็อยู่ที่ผลประโยชน์เนาะ
อืมค่ะ
ทีนี้เราจะต้องบริหารจัดการเรื่องผลประโยชน์นี้ให้เท่าเทียมกันยังไงเราก็ต้อง
อืม
มาปรึกษาในภายในกลุ่ม
อา
ปัจจุบันก็คือไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับ
ค่ะก็เรียนบัญชีมาด้วยนะคะในการบริหารจัดการนี่แบบเหมาะเลยนะคะ
ใช่ ครับ
อืมค่ะอย่างตรงนี้อะอยากจะบอกน้องๆหรือว่าเยาวชน เหมือนที่คุณกรกฎมาสนใจงานผ้าแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ
ครับ
ถ้าเยาวชนในชุมชนเขามีงานอย่างงี้หรือว่ามีกิจกรรมเรื่องของภูมิปัญญาอย่างเงี้ยค่ะมีข้อแนะนำไหมคะว่าอยากจะเชิญให้เข้ามาศึกษาหรือว่ามันมีแนวทางที่จะเลี้ยงชีวิตตัวเองได้ไหมอย่างงั้นเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือ ทุกภูมิปัญญาใน ในชุมชนนะครับแต่ละชุมชนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ
อืม ค่ะ
คือทุกภูมิปัญญาเนี่ย
อืม
บรรพบุรุษเขาส่งมอบมาให้แล้วครับ
ค่ะ
ไม่มันจะทำสามารถทำรายได้
อืม
ให้กับตัวเราได้ก็คืออยู่ที่เราว่าเราจะมองเห็นคุณค่าของภูมิปัญญานั้นได้อย่างไรครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเรามองเห็นคุณค่าแล้ว
อืม
เราจะสามารถ ดึงคุณค่านั้นมาเพิ่มมูลค่าในภูมิปัญญาในสินค้าที่เราทำอยู่ได้ยังไงนะครับ
อืม อืม
ก็คืออยากให้มองว่าทุกภูมิปัญญาครับเป็นสิ่งที่ไม่ตายเราอยู่กับภูมิปัญญาเราไม่อดตายแน่นอนครับเพราะว่าบรรพบุรุษเราส่งมอบมาให้แล้วก็คืออยากให้ช่วยกันสืบทอดสืบสานและก็ส่งต่อภูมิปัญญาให้อยู่รุ่นสู่รุ่นต่อไปครับผม
อืม อืม ค่ะนะคะแล้วถ้าใครสนใจนี่ก็เข้าไปเรียนรู้ได้ใช่ไหมคะที่ศูนย์
ได้ครับได้ครับ
อืมมีเปิดทุกวันไหมคะหรือว่าต้องติดต่อไปยังไง
คือกลุ่มเปิดทุกวันครับ
อาเข้าไปได้ดูทุกวันแต่ว่าถ้าเข้าไปทำกิจกรรมนี่ก็
เข้ามาได้เลย
ติดต่อล่วงหน้า
ถ้าแจ้งล่วงหน้าครับ
นะคะ
ครับผม
ค่ะเข้าไปที่เพจได้เลยใช่ไหมคะ
ครับเพจก็เข้ามาที่ซาวหลวงผ้าทอมือเมืองน่านครับ
อืมค่ะได้ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะคุณกรกฎคะที่มาพูดคุยกับทางรายการนะคะ
ครับ ครับผม ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม